สวัสดีครับผมพี่น้องครับวันนี้เรามาเนี่ยแหนมเนาะแหนมตอนครับเนี่ยซอยสันคอก็เป็นตอนเป็นตอนนะครับเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีหอมเตียมครับวัตถุดิบหอมเตียม สักกำนะครับตำตำให้ละเอียดหม่อมให้มันดีนะครับเนาะผงชูรส เกลือครับเกลือนี่ต้องเน้นเป็นเกลือเม็ดนะครับเนาะมาตำ ใจเกลือ ไอโอดีนเป็นผงทั่วไปนี่จะบอกให้ work นะครับต้องเป็นเกลือเม็ดครับเนาะ ข้าวนึ่งครับ ข้าวนึ่งเอามาแช่น้ำถ้ามันแข็งก็เอามาถ้ามันนั่นก็เอามาแช่น้ำให้น้อยครับมัน แจะๆให้น้อยนะครับแล้วก็มากันครับกันข้าวนึ่งให้มัน เละให้น้อยนะครับเนาะ ครับผมส่วนส่วน ผสมหลักๆก็มีประมาณนี้ครับ แหนมตอนครับแหนมตอนจะเอาจิ้นงัวจิ้นควายแปลงก็ได้จิ้นหมูก็ได้ครับแล้วแต่คนมักนะครับเนาะ จะเอาซี่โครงกระดูกหมูมาแปลงก็ได้นะครับ วัตถุดิบหลักๆก็มีนะครับเกลือ ผงชูรส กระเทียมข้าวนึ่ง แล้วก็จีนครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะครับเนาะ ครับขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะครับ ผงปรุงรสไปเนาะใส่ผงปรุงรสไปก่อนครับ เพื่อความนัวนะครับเนาะ เพื่อความนัวครับผงชูรส ใส่หมกให้มาดีนะครับ โอเคครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมเข้าไปนะครับ กระเทียมที่เราตำไว้นะครับเนาะ ใส่กระเทียมเข้าไป แล้วเกลือนี่เราจะเอา เกลือมาผสมกับ ลงในข้าวนะครับ เอาจานกันให้เข้ากันนะครับเกลือก็ประมาณสัก หมูนี่เกิงโลก็เกือบประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อไม่ให้จีนมันเน่านะครับ กะเลย กะปริมาณเอาเองนะครับผม ครับ ใส่ไว้ครับ กระเทียมใส่ไปก่อนครับ ใส่กระเทียมไปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวมากัน กันเข้ากับเกลือกันนะครับ กันเข้ากับเกลือให้มันเข้ากันนะครับ โอเคครับ เราก็ทำตามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับผมครับผม หลังจากเรา โคนเข้ากับเกลือนะครับเนาะ เข้ากันได้ตีนะครับ เราก็เอามาใส่ในหมูเลยนะครับ เอามาใส่ในหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ โอเคครับเราก็ขยำขยำนะครับขยำมันเข้ากันนะครับเนอะ นี่เอาหมูกระเทียม ให้มันเข้ากันครับ เข้าไปคลุกทั่วๆนะครับเนาะ โอเคครับใส่เกลือนักน้อยหมดพอดีครับถ้าใส่บนักจีนมันจะเน่านะครับ จีนมันจะมาส้มแล้วมันจะเน่าครับถ้าเราใส่เกลือน้อยนะครับ เราต้องใส่เกลือหมดพอดีครับ กินเกินกิโลเนี่ยก็ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เกลือเม็ดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเราเอาไปตำนะครับเนาะ ตำให้มันละเอียดนะครับ โอเคครับขั้นตอนง่ายๆ ครับนี่ครับมาผสมกันเรียบร้อยนะครับ นะครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เราก็เอาไป ปิดฝาให้แน่นบ่ให้อากาศเข้านะครับ ถ้าคนใดจะเอาไปห่อตองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปใส่ในถุงมัดแน่นๆ เอาไว้ในอุณหภูมิบ้านปกตินะครับ มันก็จะส้มนะครับสักอย่างน้อยสัก สองถึงสามคืนครับ ก็จะกินได้นะครับเนาะ นะครับ หน้าตาของแหนมต่อนครับ วันนี้ผมทำแหนมต่อนไม่ใช่เอาแหนม แบบทั่วไปถ้าทั่วไปนี่เป็นเอา ชิ้นบดอย่างมาทำเป็นชิ้นส้มเป็นอย่างไรครับ แต่นี่ผม แหนมต่อนนะครับเนาะสักสามคืนครับ โอเคครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้องลองไปทำกินช่วงปีใหม่นี้นะครับ มีเวลาอยู่ครับวันนี้วันที่ แอมสองสามวันจะถึงสิ้นปีนะครับเนาะ ซื้อจิ้นซื้อซี่โครงอย่างมาทำ ลองมาทำดูนะครับ ได้จิ้นส้มมาเหมาะครับไปคั่วกินเป็นกับข้าวกับแกล้มช่วงปีใหม่นะครับเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอเสนอคลิป สั้นๆ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปชอบ กด กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ในการนำคลิปต่อไปครับผม โอเค คลิปสั้นๆครับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม